สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะครอบคลุมทุกสถานะเลยนะแล้วก็ครอบคลุมทุก ทุกๆคนที่อยู่รอบข้างคุณหากคุณมีปัญหาหรือมีประเด็นอะไรกับใครอยู่ มีเหตุที่ทำให้คนคนนั้นรู้สึกว่าคุณกำลังมีกำแพงหรือคุณรู้สึกไม่พอใจเขาอยู่ เขาอยากที่จะง้อขอคืนดีอยากที่จะทักทายพูดคุยอยากที่จะตามตื้อเอาใจเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยนะคะ ลดพลังงานที่คุณมีต่อเขาในปัจจุบันนี้ลงเช่นบางคนคุณอาจจะบล็อกและปิดกั้นบางคนคุณอาจจะไม่คุยกับเขาไม่ยอมเจอบางคนนะคะอ่านจะอ่านแต่ไม่ตอบบางคนนะคะก็อาจจะเป็นลักษณะแบบ อืม ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาเหมือนเก่าก่อนน่ะ ก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นขออนุญาตเกริ่นก่อนว่าคนคนนี้ จะเป็นได้ทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณก็ได้ญาติพี่น้องคุณก็ได้ ญาติสนิทมิตรสหายอะเนาะนะคะที่เปรียบเสมือนแบบ อ่ะเป็นเพื่อนที่สนิทกันเหมือนญาติก็ได้นะคะรวมถึงจะเป็นเพื่อนร่วมงานบริวารเจ้านายก็ได้หมดเลยนะคะ แต่ทีนี้พลังงานถ้าเป็นในลักษณะของคนรักหรือคนที่รู้สึกดีๆต่อกันเนี่ยพลังงานของเขาจะหวานมากกว่าคนปกติทั่วไปมากกว่าคนที่เป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาอ่านกันเล็กน้อยนะคะว่าทำไมอะไรเหตุใด นะคะ ที่เขาต้องง้อคุณรู้สึกอยากตามเอาใจคุณแน่นอนล่ะค่ะคนคนนี้ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะใดของคุณนะคะ เขามีความรู้สึกดีๆเขารู้สึกว่านะคะเรื่องที่มันเป็นประเด็นหรือมีปัญหากันอยู่เนี่ยมัน มันไม่น่าจะทำให้คุณต้องบล็อกหรือปิดกั้นเขาได้ขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าความพลาดเนี่ยเขารู้ตัวนะคะรวมถึงเขาอ่านข้ามสเต็ปไปแล้วว่าตัวคุณเองคงจะไม่เริ่มทักทายพูดคุยหรือลดกำแพงลงก่อนที่ ตัวเขาจะทำอะไรเพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะเมื่อเขารู้บริบทดีว่าตัวเขาต้องเป็นผู้เริ่มเขาจะต้องเริ่มเขาจะต้องทำ เขาจะต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อให้คุณลดกำแพงลงทำให้คุณใจเย็นลงแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกดีกับเขาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นนะคะวิธีต่างๆที่เขาจะทำให้คุณเนี่ย แตกต่างกันได้ทั้งหมดนะคะหรือเขาเองอาจจะทำหลายๆข้อที่อ่านไปจากหน้าไพ่ แต่เน้นอีกทีนะคะถ้าเป็นพลังงานของคนรักเนี่ย จะใส่ความอ่อนโยนอ่อนหวาน ออกในเชิงเอาอกเอาใจอย่างชัดเจนมากๆ คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะทักคุณก่อนเริ่มมาหาคุณ พูดจาดีๆหวานๆชื่นชม หรือจะเป็นลักษณะการส่งข้อความดีๆมาให้หรือข้อความที่คุณคิดว่าคุณจะต้องตอบอย่างเลี่ยงไม่ได้ เป็นข้อความหรือเป็นเหตุนะคะที่คุณก็มีส่วนเกี่ยวข้องหรือสัมพันธ์ หรือนะคะถ้าเป็นคนรักเขาอาจจะส่งเพลงดีๆที่มีความหมายดีๆมาให้คุณนะคะเป็นในเชิงของการบอกรักบอกคิดถึงหรือการขอโทษก็ได้ หรือคนรักหรือคนต่างๆนะคะที่มีประเด็นกับคนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะพูดถึงเรื่องอนาคตระหว่างคุณกับเขาในเชิงบวก เพราะฉะนั้นขออนุญาตแยกเคสนะคะถ้าเป็นญาติสนิทเป็น เป็นใครก็ได้ค่ะที่ไม่ใช่คนรักเนี่ย อาจจะพูดถึงเรื่องของการช่วยเหลือคุณในอนาคต นะคะ ว่าเขาจะช่วยเหลือคุณในอนาคตอะไรเป็นไงบ้าง หรือตัวคุณเองจำเป็นต้องพึ่งพาอะไรเขาในอนาคตบ้าง นอกจากนี้นะคะ ถ้าเป็นคนรักเนี่ย อาจจะพูดถึงเรื่องของการย้ายมาอยู่ด้วยกัน การแต่งงาน การไปท่องเที่ยวด้วยกัน การพาไปช้อปปิ้ง คือไม่ว่าบริบทใดก็ตามนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่าง ไม่ว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่ ไม่ต้อง อ่า ไม่ว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหน ไม่ว่าจะต้องออกแรงสักเท่าไหร่ เขาขอรั้นคุณให้อยู่กับเขาก่อนนะคะ ให้ลดกำแพง ให้กลับไปคุยแล้วก็รู้สึกดีกับเขาเหมือนเดิม ตอนนี้นะคะ พลังงานเนี่ยค่อนข้างชัดเจนไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม เขารู้สึกว่าอ่านคุณไม่ออก ถ้าเคยมีปัญหามาก่อน คราวนี้ดูเหมือนคุณจะ มีกำแพงสูงขึ้นหรือหนาขึ้น กว่าที่เคย ที่เขาเคยเจอ ที่เคยประสบพบเจอนะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาไม่รู้ว่า จะต้องเริ่มอะไรยังไงตรงไหนก่อน ขาดดู ดูเขาขาดความมั่นใจนะคะ เมื่อเขารู้ว่าเขาขาดความมั่นใจดังนั้นเนี่ย เขาจะพยายามไม่คิดอะไรละ เป็นลักษณะการแบบ เฮ้ย ถ้าคิดแล้วมันอาจจะยิ่งสับสน แล้วอาจจะยิ่งขาดความมั่นใจ แล้วสักวันหนึ่งมันอาจจะทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าที่จะทำอะไรเลย ดังนั้นนะคะ สิ่งเดียวที่เขาคิดได้ในตอนนี้คือไม่ต้องคิดลงมือทำได้เลย อยากส่งส่งข้อความ นะคะ ด้นสดหน้างานไปเลย มาหาคุณ ถ้าสมมติอยากมาหาก็มาเลยค่ะ ไม่ต้องเตรียมการไม่ต้องอะไรใดๆสิ้น แล้วมาดูสถานการณ์หน้างานเอา ซึ่งเขาจะเชื่อว่า เขาได้ทำ ซึ่งมันจะดีกว่าการที่ไม่ได้ทำอะไรเลย หรือไม่ได้ลองทำอะไรเลย และ ถ้า คุณสัมผัสได้ว่าเขาด้นสดหน้างาน ไม่ต้องไปสงสัยอะไรใดๆนะคะ แน่นอนแหละคุณจะต้องคิดเยอะ หรือว่ามีภาวะของความอึดอัดอยู่นิดนึง หรือแม้กระทั่งบางครั้งคุณจะรู้สึกว่าน้อยใจ นะคะ แหม เขาไม่รู้หรอว่าฉันยังไม่พร้อมจะคุย หรือสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันไม่ตรงโจทย์ที่ฉันต้องการจากเขา แน่นอนนะคะว่า ความคิดพวกนี้มันจะอยู่บนพื้นฐานของคำว่าใจร้อนเร่งรีบ คุณจะมองเขาแบบนั้นเลย อะไรที่ไม่ตรงโจทย์หรือไม่ตรงใจคุณ ปัดทิ้งเพื่อให้เขาส่งพลังงานใหม่ๆมาหาคุณ จนกว่าจะตรงใจคุณได้เลยนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นว่าเขาจะทำซ้ำๆ สามารถทำซ้ำๆจนกว่าจะประสบความสำเร็จ ถ้าไม่ประสบความสำเร็จเขาจะไม่ท้อและจะไม่ไปไหนจากคุณค่ะ